ผลงานการประกวดในกิจกรรม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus Contest ครั้งที่ สอง Blind Content Creator มาเป็นนักสร้างสื่อดีมีคุณภาพกัน
สวัสดีครับ ผมวิมลอ่องอัมพร วันนี้อยากจะมาเล่าเรื่องที่ผมเคยแสดงหนังคือภาพยนตร์นะครับ ครั้งแรกนะ แต่เป็นหนังสั้นนะครับ คือมีบริษัทใหญ่ที่พอพูดถึงทุกคนก็ต้องรู้จักนะครับ เขาจะมาโปรโมทให้นักเรียนตาบอดหรือคนคนตาบอดเนี่ยโดยเฉพาะครูเขาวันนั้นเขาจะไปเปิดวันครูนะครับ ก็มีครูท่านหนึ่งจะได้เป็นครูที่เขาเอาไปออกรายการนะ ครูดีเด่นประจำวันครูปีนั้นนะครับ คือปีพศประมาณสองห้าหกหนึ่งอะไรเนี่ยนะครับ ก็ครูตาบอดคนนั้นก็ได้มีความสำเร็จนะครับ จบจากมหาวิทยาลัยแต่ในหนังในภาพยนตร์นั้นก็จะมีครูของครูคนนั้นนะครับ ก็จะต้องมาร่วมแสดงหนังด้วย เขาก็เลือกผมนะครับ ผมก็ยินดีที่จะไปช่วยเขา เพราะว่าเป็นตัวประกอบนะครับ ทีนี้บริษัทนั้นก็ครั้งแรกเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะให้ผมเป็นตัวสำคัญ ทีแรกเขาบอกว่าเอาแค่ครูขอมือครูเฉยๆไปจับพิมพ์ดีดนะครับ พิมพ์ดีดเบรลเนี่ย แล้วก็จะถ่าย ทีนี้ผู้ใหญ่ทางผมก็บอกว่า อ้าว ทำไมไม่ไม่ให้เขาทั้งตัว เพราะว่าครูอีกคนก็ตาบอด ครูที่ของครูก็ต้องเป็นครูตาบอด แล้วเรื่องเบรลเนี่ย เอาแค่มือไปจับพิมพ์ดีดใครๆก็ทำได้นะ ในในที่สุดก็ตกลงว่าเขาให้ผมเนี่ยไปแสดงโอ้มีการเปลี่ยนเสื้อผ้าหลายชุดนะเขาก็แล้วก็ทั้งหมดด้นกลอนสดนะครับ ไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรหรอกผมก็ต้องเอาถ้อยคำที่จะพูด คือครูผมเป็นครูสอนภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะฮะเขาเขาก็ให้ผมเป็นครูสอนภาษาอังกฤษเหมือนกัน ฉะนั้นมันก็ง่ายอะครับ ผมก็เตรียมบทเรียนง่ายๆที่จะพูดแล้วก็ให้ครูที่เขาจะต้องเป็นตัวแสดงหลักนะครับ ก็ปรากฏว่าการดำเนินการก็เป็นไปด้วยดีสักพักหนึ่งนะครับ แต่ว่าต้องรับว่าวันนั้นเหนื่อยมากเลยนะครับ ก็เลยมีไม่ใช่แต่เพียงเรื่องภาษาอังกฤษนะครับ ก็ยังต้องมีการให้เล่นดนตรีด้วย เพราะเขาจะเอาชื่อเรื่องว่าอะไรนะ คล้ายๆกับแบบเป็น ชบานะครับเพลงคนตาบอดกับดอกชบาซึ่งผมก็ เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับไม่รู้จักผมเล่นเปียโนนะครับจะให้ครูเนี่ยเล่นเปียโนประกอบด้วย ผมก็หัดเขาให้เวลาหัดแค่สองวันผมก็แกะ ก็แกะแทบไม่ทันนะครับแต่ในที่สุดก็ไปเล่น ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่หรอกครับ ก็ในที่สุดก็ ไป ช่วยกับครูที่เขาจะ เอ่อ เป็นครูของ ครูที่เป็นตัวหลักนะฮะหลายหลายท่านเหมือนกันนะแต่ผมมีหน้าที่สอนภาษาอังกฤษกับเล่นเปียโนเพลง ช่อชบากับ ดอกชบากับคนตาบอดของวงเฉลียงนะครับ ก็ในที่สุดก็การดำเนินการเนี่ยก็ ทำไปด้วยความ ตะกุกตะกักเหมือนกันเพราะว่า เป็นการไม่ได้ซ้อมเลยครับด้นสคริปต์ แต่ตัวหลักเขามีสคริปต์นะครับเขาก็เรียบร้อยเขาก็ถ่าย แต่ตัวผมเองอะตะกุกตะกักเต็มที่เลย แล้วก็วันนั้นน่ะผม เล่าลืมไป ผมก็ใส่ ฟันปลอมแต่ข้างล่างเนี่ยผมมีอยู่ซี่หนึ่งที่ฟันหลอเอ๊ะ ทีนี้ยิ้มเขาก็มาต่อว่าเอ๊ะครู ทำไม ไม่ใส่ฟันให้เรียบร้อยผมก็มันลืมไปไม่ได้เอามาจากบ้านนะ ก็ปรากฏว่าผมก็ เนี่ยครับก็ขาดตกบกพร่องตรงนี้ก็เลย อัดเสร็จเรียบร้อยพอกลับบ้านไปดูปรากฏว่าฟันมันอยู่ในกระเป๋ากางเกงอีกตัวหนึ่งนะครับนี่แหละครับผมได้แสดงหนังครั้งแรกก็ เปิ่นอย่างนี้แหละครับก็ นะครับก็คิดว่าได้แสดงหนังครั้งแรกและครั้งสุดท้ายนะครับผมยอมรับว่า หนักมากเลยนะครับแล้วก็คงไม่ไม่อาจจะแสดงต่อไปได้อีกแล้วนะครับ ก็เท่านี้ครับก็อยากให้เล่าให้เพื่อนๆฟังว่าผมเนี่ยได้แสดงหนังครั้งแรกและครั้งสุดท้ายครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ผลงานการประกวดในกิจกรรมของทาง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ในงานสมัชชาคนตาบอดแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบหก ผลงานนี้ชอบใจก็กดแชร์ต่อได้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ารับฟังผ่านช่องทางสายด่วนหมายเลข หนึ่งสี่หนึ่งสี่ และแท็บทูรีจะลงทะเบียนร่วมลุ้นรางวัลโดยอัตโนมัติเมื่อรับฟังสื่อที่ส่งเข้าประกวดแล้ว และเพื่อนๆที่รับฟังผ่านช่องทาง YouTube ช่อง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus สามารถลงทะเบียนร่วมลุ้นรางวัลได้ผ่านลิงก์ในส่วนรายละเอียดใต้คลิปได้เลยค่ะ